วันนี้จะพามารู้จักโรงงานทำหุ่นรองเท้าเก่าแก่ในประเทศไทย เปิดมาแล้วกว่า 80 ปีค่ะ โรงหุ่นรองเท้าชินไทหรือจิ้นไทที่ก่อตั้งโดยนายเถ้าเกาแซ่หลีตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1930 ผู้บุกเบิกหุ่นรองเท้าเจ้าแรกในเมืองไทย ที่นำความรู้ความเชี่ยวชาญการผลิตหุ่นรองเท้ามาจากเมืองจีน การผลิตหุ่นรองเท้าในยุคแรกต้องอาศัยทักษะฝีมือความรู้เกี่ยวกับสรีระสัดส่วนของเท้า ถึงจะสามารถผลิตหุ่นรองเท้าที่เท่ากันทั้งสองข้าง มีรูปทรงสวยงามตามที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ ปัจจุบันภายใต้การบริหารงานของนายประโยชน์เลิศวัฒนศิวลี ซึ่งเป็นลูกชายของนายเถ้าเกา รับช่วงธุรกิจต่อจากคุณพ่อ มีการทำการวิจัยและเปลี่ยนวัสดุจากไม้เป็นพลาสติกทดแทน มีการนำเข้าเครื่องจักรผลิตหุ่นรองเท้าระบบคอมพิวเตอร์จากประเทศอิตาลี ที่มีความแม่นยำสูง ประกอบกับความเชี่ยวชาญของช่างมากประสบการณ์ เพื่อผลิตหุ่นรองเท้าที่ได้มาตรฐานระดับโลกอย่างในทุกวันนี้ค่ะ